สวัสดีค่ะ มื้อนี้ช่องบุญนําทางอาจารย์ออนชาแนล มื้อนี้มีสิ่งดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ สิ่งที่เอามาฝากเพื่อนๆในคลิปนี้นะคะ ก็คือแนวทางของการเสี่ยงโชคนะคะ ของงวดวันที่ 16 มีนาคม พุทธศักราช 2566 นะคะ วันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมานั่นนะคะเพื่อนๆ บ่เข้านะคะ แต่มีน้องที่ไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ นางได้ 3 ตัวท้ายอยู่นะคะ เพิ่นไปเบิ่งของเพิ่นจั่งใดบุ เพิ่นได้ 3 ตัวท้ายนะคะ และมื้อนี้นะคะ คลิปนี้ที่สิเอามานำเสนอเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ก็คือว่า แนวทางนะคะของการเสี่ยงดวงของวันที่ 16 มีนาคมนะคะ ก็คือมื้ออื่นเนี่ยแหละนะคะ ขณะที่เราอัดคลิปอยู่ ณ ตอนนี้นะคะ คือวันที่ 15 มีนาคมนะคะ พุทธศักราช 2566 นะคะ แล้วก็ก่อนที่สิเอาของงวดวันที่ 16 ให้เบิ่งนะคะ สิเอางวดของวันที่ 1 ให้เบิ่งนำนะคะเพื่อนๆ อันนี้นะคะคืองวดวันที่ 1 มีนาคม 2566 นะคะ สำหรับผู้ใดมักเสี่ยงนะคะ ลองเอาไปเบิ่งนะคะ มันสิคือบ่ มันสิเข้าบ่นะคะ สำหรับท่านที่ชอบในการเสี่ยงหวยนะคะ เสี่ยงดวงนะคะ แต่ของวันที่ 1 มีนาคมบ่เข้านะคะเพื่อนๆ บ่เข้านะคะ แล้วบัดที่นี้นะคะ เฮามาเบิ่งนะคะ ของวันที่ 16 มีนาคม พุทธศักราช 2566 นะคะ มีตัวใดแน่นะคะ วันที่ 16 มีนาคมนะคะเพื่อนๆ ตามที่เห็นนี่แหละนะคะ เสียดาย แอบเสียดายอยู่นิดนึงนะคะ ว่างวดของวันที่ 1 มีนาคมบ่ได้เอางวดของวันที่ 16 มีนาให้เพื่อนๆเบิ่งนำนะคะ ก็ซั้นหลายท่านอาจสิถืกอยู่นะคะ สลับไปสลับมา อันนี้ของวันที่ 1 นะคะเพื่อนๆ 1 มีนาคม 2566 นะคะ เลขที่เขียนให้เพื่อนๆเบิ่งนี่นะคะ 4547 นะคะ แต่ของวันที่ 1 มีนาคมบ่เข้านะคะเพื่อนๆ บ่เข้านะคะ แต่ของงวดวันที่ 16 มีนานะคะ และเลขละใกล้เคียงกับงวดที่ออกงวดที่แล้วนะคะ แต่บ่รู้ว่าเลขตัวเก่าสิมาอีกบ่นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านใดนะคะที่อยากเสี่ยงลอตเตอรี่นะคะ เข้ามาเบิ่งแล้วก็พิจารณาเบิ่งนะคะ มักตัวใดก็เอาไปแทงนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะที่เบิ่งคลิปนี้นะคะ มีโชคกันทุกคนนะคะ แล้วเฮาสิมาหลังจากหวยออกนะคะ สิมาแชร์ให้เบิ่งอีกว่า ที่เฮาเขียนไว้เนี่ยนะคะ มันเข้าบ่นะคะเพื่อนๆนะคะ สิบ่เอาถิ่มนะคะ สิเอาให้เบิ่งนะคะ แต่งวดของวันที่ 1 มีนาคม 2566 นะคะ บ่เข้านะคะเพื่อนๆ จ้ะ บ่เข้านะคะ ผู้ใดมักก็ลองติดไว้นะคะ เอางวดของวันที่ 1 มีนาคมนะคะ ลองเสี่ยงไว้ของวันที่ 16 จักหน่อยนะคะ ผู้ใดมักนะคะ ผู้ใดชอบการเสี่ยงดวงนะคะ โอเคนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ช่วยกดติดตามช่องบุญนําทางอาจารย์อ๋อนชาแนลนะคะ ผู้ใดกดติดตามแล้วนะคะ แล้วก็เข้ามาเบิ่งคลิปนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีโชค มีลาภกันทุกท่านนะคะ ให้ถูกหวยรวยเบอร์ในทุกๆงวดนะคะ และผู้ใดอยากได้ช่องทางในการเสี่ยงดวงนะคะ ให้เข้ามาเบิ่งในช่องบุญนําทางอาจารย์อ๋อนชาแนลนะคะ จะพยายามหาแนวทางการเสี่ยงโชคมาให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ ดูแบบสม่ำเสมอนะคะ โอเค เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ